คุยโขมงเรื่องโรงละครแห่งชาติ โดย นางสาววันทนีย์ ม่วงบุญ ผู้ชำนาญการศิลปะการแสดง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยโขมงเรื่องโรงละครแห่งชาติ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์วันทนีย์ ม่วงบุญ หรือที่เราเรียกท่านว่าป้าน้อยบ้างแม่น้อยบ้างด้วยความรักและความเคารพนะครับ ปัจจุบันอาจารย์วันทนีท่านดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการด้านศิลปะการแสดงของสำนักการสังคีตกรมศิลปากรครับ กราบสวัสดีป้าน้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนั้นพ่อของครูน้อยเนี่ยทำงานเป็นนักดนตรีไทย
คือท่าน
ก็คือเป็นดุริยางคศิลปิน
อาจารย์มานิตม่วงบุญครับ
ใช่ค่ะอยู่ที่แผนกดุริยางค์ไทย
ครับ
แต่ตอนนั้นแผนกดุริยางค์ไทยเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่ปีกซ้ายของโรงละครแห่งชาติเหมือนปัจจุบัน
อืมครับ
ตอนนั้นยังอยู่ในพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์
อืม
ข้างๆเจ้าพ่อเขาตกในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่าจะปีพ.ศ. 2506 นะคะ
ครับ
ก็พ่อก็อยากจะให้เราเนี่ยเป็น นาฏศิลปินค่ะ
ครับ
ก็เลยพามาเรียนที่โรงเรียนนาฏศิลป์ตอนนั้นยังเป็นโรงเรียนนาฏศิลป์อยู่ยังไม่เป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์จำได้ว่าตอนที่เรียนชั้นต้นปีที่1ถึง6เนี่ยแทบจะไม่เห็นโรงละครด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ อืมครับ
ยังไม่มีการแสดงอะไรที่จะไปเกี่ยวพันหรือผูกพันกับโรงละครเลย
ครับ ครับ
แต่พอเราขึ้นชั้นกลางปีที่1เนี่ย ได้รู้จักโรงละครแล้ว
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีละครของอาจารย์สมภพจันทรประภาเล่นเรื่องศรีธันมาโศกราช
อื มครับ ครับ
แล้วก็คุณครูก็จะมาเลือกตัวนักเรียนให้ไปร่วมเล่นด้วย
อืม ครับ
ตอนนั้นก็จะมีระบำศรีวิชัย
อื
ซึ่งจะเป็นอยู่ในฉากหนึ่งของละครใช่ค่ะอยู่ในละครเรื่องนี้ค่ะ
ม เป็นระบำที่แทรกอยู่ในละครเรื่องนี้ครับ
ก็ มีเพื่อนๆหลายคนก็ได้เลือกเล่นเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้แหละที่เป็นชุดแรกที่เราได้ก้าวขึ้นไปสู่เวทีโรงละคร
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราได้เข้าสู่โรงละครแห่งชาติบรรยากาศโรงละครในตอนนั้นเป็นอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปว่าโรงละครไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็ได้แต่สนุกสนานไปกับพวกเพื่อนๆ
อืม
แต่หลังจากที่เราจบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วตอนนั้นประมาณปี
ครับ
2517 ได้นะคะ 18 เราก็ยังเป็นศิลปินสำรองอยู่
ครับ
เรายังไม่ได้รับตำแหน่ง พอมาปี 19 เนี่ยเราได้เป็นตำแหน่งนาฏศิลปินเต็มตัวละ
ครับ
แต่นี้พอเป็นศิลปินเต็มตัวเนี่ยได้รู้จักครูบาอาจารย์หลายท่านมากเลย
อืม
ขึ้นมาเจอมาพบ หนึ่งก็ท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนีนะคะ
หม่อมอาจารย์
หม่อมอาจารย์ท่านอาจารย์มนตรีตาโมด
ครับ อืมครับ
ได้เจอคุณครูสุวรรณีชรานุเคราะห์
ครับ
คุณครูจำเรียงพุทธประดับคุณครูศิริวัฒน์บิษยานันท์คุณครู
อืม ครับ
เรนูจินเจริญนะคะคุณครูนิตยาจามรมานพวกนี้แล้วก็มีคุณครูเสรีหวังในธรรมรวมทั้งคุณครูธงชัยโพธยารม
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นดาราที่เฉิดฉายอยู่บน
เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงของโรงละครแห่งชาติ
เวทีโรงละครที่มีชื่อเสียงของโรงละครแห่งชาติณตอนนั้น
ครับ
แล้วคุณครูพวกนี้ท่านก็มีความเมตตากับครูน้อยมากเลยท่านก็มอบบทบาทต่างๆให้ไม่ว่าจะเป็นบทพระบทนางนะคะ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าตอนนั้นน่ะยังไม่ถึงกับเป็นตัวพระเอก
ครับ
นะคะก็ยังเป็นตัวประกอบตัวจิ๊บจ้อยอยู่จะเป็นนางกำนันบ้างเป็นทหารบ้างแล้วก็
ครับ เสนาบ้างอะไร
เล่นพวกระบำลำฟ้อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมระบำเบ็ดเตล็ดทั้งหลาย
ใช่แล้วก็อาจจะมีรำเดียวด้วยตอนนั้นก็ได้รับเรื่องให้ลำฉุยฉายพราหมณ์
อืม อื้อฮือ
ลำกฤษสุรานากงอะไรแบบนี้ค่ะที่เป็นรำเดียวแล้วก็พอทำหลายๆปีเข้าไปครูก็คงจะแบบว่า
อืมที่เป็นรำเดี่ยวตัวพระ
คุ้นชินกับเราแล้วเห็นฝีมือเราแล้วเห็นความประพฤติเราแล้วท่านก็เลยมอบบทที่เป็นตัวพระเอกให้อย่างเช่นือีเหนาสมิงพระรามเหล่านี้เป็นต้น
ครับ ครับ อ ม อืมครับ
น่าจะเป็นตัวอีเหนานะคะตอนนั้นก็ได้รับถ่ายทอดจากท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนีแล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวสมิงพระราม
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นคุณครูสุนทรีกองซับโตท่านเป็นตัวนี้อยู่แต่ท่านบอกว่าท่านแก่แล้วท่านจะไม่เล่นท่านก็เลยถ่ายทอดท่ารำให้กับเรา
ครับ อืม ครับ อืมครับ
นะคะแล้วก็ยังมีตัวพระลอที่ได้รับการถ่ายทอดจาก
ครับ
ท่านผู้หญิงแผ้วโดยตรงค่ะ
อืมครับ
ตอนนี้เราเริ่มผูกพันกับ
ครับ
โรงละครแล้วเพราะว่า
ครับ
ไหนจะต้อง เราเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเราอยู่กับโรงละครตลอดเลย
ครับ ครับ
ซ้อมย่อยซ้อมใหญ่แสดงเราก็อยู่กับโรงละคร
อืม
ก็มาใช้พื้นที่ตรงนั้นนะคะ
ครับ
ก็เกิดความผูกพันขึ้นมากับโรงละครค่ะประสบการณ์ในการทำงานทำมาตั้งแต่
อืม ครับ
เราได้รับเป็นตำแหน่งนาฏศิลปินตั้งแต่ปี 19ไปจนถึงปี
ครับ
34 ก่อนนะอันนี้คือตำแหน่งนาฏศิลปินนะคะเราก็ได้รับการ
ครับ
อะไรอะ มอบหมายวิชาความรู้นู่นนี่รวมทั้งทางวิชาการด้วยจากอาจารย์เสรีนะตอนนั้นก็ยังเจอกับอาจารย์เสรีอยู่นะคะท่านก็ได้มอบในเรื่องของทางวิชาการให้พอให้เป็นความรู้กับเรา
ครับ ครับ
เราก็ได้เรียนทั้งทางด้านนาฏศิลป์ทางด้านวิชาการไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็จำได้แม่นยำเลยว่าคุณครูสุวรรณีเนี่ย ซึ่งมีศักดิ์เป็นยายครูน้อยนะครูน้อยจะเรียกว่าคุณยายสุวรรณีนะคะคุณยายก็สอนไว้บอกว่าเนี่ยถ้าเราอะจะเป็นศิลปินที่ดีได้
ครับ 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 ครับ
หนูควรจะไต่เต้ามาตั้งแต่
อืม
ระดับล่างขึ้นไปเป็นเสนากำนันเป็นอะไรไปจนถึงตัวเอกเป็นตัวพระเอกนี่เรา
ครับ เป็นให้ครบทุกตัวละคร
เป็นให้ครบทุกตัวละครฉะนั้นพอเราเติบโตไปเนี่ยเราจะเป็นครูสอนเด็กต่อไปเนี่ยเราจะได้สอนได้ถูกต้องถ้าเราไม่ไต่เต้ามาจากตรงนี้เราจะไม่รู้เลยว่านางกำนันคานออกอย่างไง
ครับ ครับ
ตัวทหารจะไหว้ตัวเอกตัวพระเอกตอนไหนจะไหว้ยังไงจะอะไรเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยคือ จำคำสอนของครูสุวรรณีไว้ได้
ครับ
แล้วเราก็ดำเนินตามคำสอนของคุณยายมาตลอดเราก็ไต่เต้ามาตั้งแต่
ครับ ตัวเล็กๆครับ
เป็นตัวทหารเป็นนางกำนันเป็นอะไรไปจนถึงตัวเอกเป็นตัวพระเอก แล้วจาก ปี 19 ไปจนถึง 34 เนี่ยเรียกว่าเราเก็บประสบการณ์ความรู้ต่างๆไว้มากมายในเรื่องของนาฏศิลป์บ้างในเรื่องวิชาการบ้างนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราจะต่อไปละเราจะไม่อยู่ตรงนาฏศิลปินละ
ครับ
พอจากปี 34 เนี่ยนะคะเผอิญมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็หนูก็ยังไม่รู้จักมั้ง
ครับ ครับ
คุณครูสุมนขำศิริตอนนั้นท่านยังเป็น
อืม
ผู้อำนวยการกองการสังคีตอยู่
ครับ ครับ
ท่านก็เห็นแววว่าเราเนี่ยสามารถทำทางด้านวิชาการได้ท่านก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำผลงานปรับเปลี่ยน
อื ม ครับ
จากตำแหน่งนาฏศิลปินมาเป็นตำแหน่งนักวิชาการละครและดนตรี
ก็คือจากที่เราแสดงบนเวทีเนี่ยเราต้องมาเป็นนักวิชาการแล้วครับ
ใช่ค่ะ มาเป็นนักวิชาการแล้วนะในตะกี้ในฐานะเป็นนาฏศิลปินตอนนี้จะมาเป็นในนักวิชาการแล้วนะคะ
ครับศิลปินครับ นักวิชาการ ครับ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณป้าน้อยหรือว่าอาจารย์วันทนีม่วงบุญผู้ชำนาญการศิลปะการแสดงของสำนักการสังคีตกรมศิลปากรเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้มาเล่าประสบการณ์ต่างๆมากมาย ขอบพระคุณครับ